ครับสวัสดีครับวันนี้ นะฮะ หน่วยจัดการร่วมกับสสส.สิงห์บุรีหรือว่าโนดสิงห์บุรีนะครับเรามี กิจกรรม ประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัด ARE นะครับก็คือการทบทวนนะครับและการ รายงานเชิงคุณภาพนะครับซึ่งวันนี้เรามี เครือข่ายนะครับทั้งหมด 31 เครือข่าย 31 องค์กรนะครับเข้าร่วมนะครับวันนี้ความมุ่งหวังของพวกเราก็คืออยากให้เกิดรูปธรรมนะฮะความสำเร็จในพื้นที่ที่เอางบประมาณจากสสส.ลงไปนะครับว่ามันเกิดผลอย่างไรบ้างนะครับในเชิง นโยบายมันจะสามารถนำเอาสิ่งเหล่านี้นะครับไปผลักดันเชิงนโยบายระดับจังหวัดได้แค่ไหนยังไงซึ่งตอนนี้ก็มีเครือข่ายมาทั้ง 31 เครือข่ายนะครับกำลังหา ข้อมูลแล้วก็กำลังแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
ตอนนี้ถึงในระดับไหนนะครับถึงในระดับไหน
ที่เราสนับสนุนไปนะครับเป็นโครงการระดับหมู่บ้านนะครับถ้า 31 ชุมชนเนี่ยนะครับมีการขับเคลื่อนตรงนี้นะครับเชื่อแน่ว่าทั้ง 7-8 ประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะนะครับเรื่องอาหาร ปลอดสารเคมีนะครับเรื่องผักในโรงเรียนนะครับเรื่องการออกกำลังกายนะครับแล้วก็เรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะตอบโจทย์นะครับให้เกิดความ เขาเรียกว่าความผาสุกหรือว่าสุขภาวะที่ดีของคนสิงห์บุรีครับ
นั่นเป็นเป้าหมายสำคัญของสสสใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งสสสเนี่ยเขาพยายามผลักดันเขาเรียกว่า ทั้งปัจจัยที่กำหนดสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็น พฤติกรรมนะครับหรือว่าจะเป็น ผลกระทบต่างๆนะครับตรงนี้ก็สสสก็พยายามนะครับแก้ไขปัญหาร่วมกับทางจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ท้ายสุดจะฝากอะไรถึงสมาชิกแต่ละโครงการนะครับ
ครับก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดนะครับว่า ชุมชนไหนที่สนใจนะครับอยากจะแก้ปัญหาของตัวเองนะครับภายในชุมชนก็เข้ามาพบพวกเราได้นะครับเรายินดีนะครับที่จะให้คำแนะนำและก็สนับสนุนนะครับกิจกรรมดีๆของท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะก็สำหรับของโรงเรียนวัดโฆสิตารามนะคะวันนี้ทางโรงเรียนก็ได้มาร่วมขับเคลื่อนโครงการค่ะโครงการของโรงเรียนโครงการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรแล้วก็ห่วงใยสังคมนะคะซึ่งโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะเราก็เลยจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะจากปัญหาที่ว่าเด็กวัยรุ่นนะคะนอกจากเรียนแล้วเนี่ยเด็กก็อาจจะมีในเรื่องของความรักมี เหตุการณ์การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรขึ้นมาค่ะโรงเรียนเราก็เลยจัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อขับเคลื่อนนะคะในส่วนของโรงเรียนให้ความรู้กับนักเรียนแล้วก็มีแกนนำมีนักเรียนเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนให้ความรู้กับน้องๆในการดูแลตนเองในการป้องกันความเสี่ยงจากสถานการณ์การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะและนอกจากนั้นโครงการของเราตอนนี้ก็ขับเคลื่อนสู่ชุมชนค่ะเราก็มีการ รวมอสม.แล้วก็รวมคณะทำงานจากชุมชนมาร่วมเป็นสมาชิกในการขับเคลื่อนโครงการนี้ด้วยนะคะเป็นการรณรงค์นอกจากให้ความรู้กับนักเรียนป้องกันเหตุการณ์นี้ในโรงเรียนแล้วเรายังขยายผลสู่ชุมชนโดยมีผู้นำชุมชนมาเป็นสมาชิกนะคะเราก็จะมีโครงการขับเคลื่อนตอนนี้โครงการของเราดำเนินการมาได้ประมาณ 50% แล้วค่ะเราก็จะขับเคลื่อนต่อในส่วนของการลงสู่ชุมชนมีการผลิตสื่อแล้วก็รณรงค์แล้วก็ให้ความรู้กับเด็กๆในชุมชนที่ไม่ได้มีโอกาสมาเรียนในระบบนะคะแล้วก็ให้ความรู้กับชุมชนให้มีส่วนร่วมในการช่วยกันดูแลป้องกันการเกิดปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยควรให้กับโรงเรียนด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็มาร่วมถอดบทเรียนนะคะนำเสนอว่าเราได้ขับเคลื่อนไปดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะคะค่ะ
นั่นเป็นความหวังของทางโรงเรียนแล้วก็สมาชิกทั้งหมดใช่ไหมครับของโครงการ
ใช่ค่ะค่ะคือนักเรียนเราร่วมก็คือตั้งแต่ระดับป.3 ถึงม.3 ซึ่งเป็นนักเรียนที่กำลังอยู่ในช่วงของวัยรุ่นตอนปลายแล้วก็การเข้าสู่วัยรุ่นตอนต้นค่ะเราก็มีการขับเคลื่อนให้กับความรู้กับนักเรียนในทุกๆคนนะคะก็ตั้งแต่ป.4 ถึงม.3 ค่ะแล้วก็มีคุณครูที่เป็นแกนนำค่ะขอบคุณค่ะ